อย่ามานมอย่ามานอทำน้ำมอไว้นะ นมอย่ามานออาการมันนะอย่ามานมอย่ามานอทำน้ำมอไว้นะอย่ามานอแต่โชว์ข้างในว่าคิดอะไรอ่ะ ชอบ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  อย่ามานมนมนอ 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 ชอบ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  อย่ามานมอย่ามานอทำน้ำมอไว้นะอย่ามานมอย่ามานออาการมันนะอย่ามานมอย่ามานอทำน้ำมอไว้นะอย่ามานอแต่โชว์ข้างใน อย่ามานมอย่ามานอทำน้ำมอไว้นะอย่ามานมอย่ามานออาการมันนะอย่ามานมอย่ามานอทำน้ำมอไว้นะอย่ามานอแต่โชว์ข้างในว่าคิดอะไรอ่ะ คิดอะไรอ่ะ คิดอะไรอ่ะ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันนะจ๊ะ วันนี้5คนแรกจะรางวัลจ้าพบกับพี่ต้นน้ำแล้วนะ มาค่ะมาค่ะ มาร่วมสนุกกันนะคะ
ตัวน้องเป็นสาวรุ่นราวอ้ออ้อหุ่นห้างตะบอกตาวมาตอกมาตามที่แม่น้องพามาปั้นตึงบ่ยอมมาทิ้งไผ่มาตอมตึงบอกไกลไผ่บอกได้ยกไผ่บ่ได้กำคงบ่ได้ลำไปเป็นลูกไปน้องแต่คนงามมาขอยกมือไว้ได้เมื่อเบาตายโอ้ มาว่ามันกรุงมาว่ามันนอกมามาอู้มายอตัวน้องก็เคยไม่จะบอกแม่ จะไปข้างมือตัวได้ข้ามเกินและกลายเป็นสาวเขาสาวน้อยลำปางหุ่นบางผิวขาวเพื่ออายุถึงสาวก่อนน้องพี่จ้า แม่เลิก ทางมาโวยโวยนะจ๊ะที่น้องเป็นนักมวยนะแต่บ่ตัวคือภัยถ้าตาพ่อใจดีจะฮักจนวันตายจะบ่ลายใจฮักเขาฮักมันฮักปะใจคิดทุกอย่าหาว่าทุกไอ้เฮยจะลักพอตีเขาเล่าจนทับไอ้เอ้ยที่ใจ นี่ ละนะ นะ
สวัสดีค่ะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะจ๊ะ ขอ5คนแรกเท่านั้นค่ะ มีรางวัลให้นะคะ สวัสดีค่ะ น้องปรารถนาอยู่เจริญนะคะ โอ้โอ้โอ้
มาอู้มายอตัวน้อง
กดไลค์กดแชร์กันรัวๆนะคะ ขอคนละ3แชร์
จะไปข้างเมืองกลัวได้ข้ามเกินลักลายเป็นสาวเขาสาวน้อยลำปางหุ่นร่างผิวขาวเพื่ออายุถึงสาวก่อนน้องดีใจ มาโวยโวยนะจ๊ะอีน้องเป็นนักมวยนะแต่บ่ตัวคือภัยถ้าตาพ่อใจดีจะฮักจนวันตายจะบ่ลายใจฮักเขาฮักมันฮักปะใจคิดทุกอย่าหาว่าทุกไอ้เฮยจะลักเขาตีเขาเล่าจนทับไอ้เอ้ยที่ใจ นี่ นะ
โอ้ ใครคันหูบอกพี่มาค่ะ เจาะ โอ้
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เป่าสำลีมาพันก็ไม่หาย คันที่คันอยู่ข้างในและคันหูที่ใดและคันลุก ที่ อาบน้ำสระหัวน้ำของเขาหนูก็เอาสำลีปั่นอย่างดี
ใครคันหูบอกเลยคะ
พัน
เดี๋ยวพี่ช่วยเกาค่ะโอ้
แน่นอนมันจีดจางเดือนนี้คันหู
ดูที
ลูกค ฉัน
ฉันเนาะ
อุ้ย ค่ะ
แสดงว่าใครไม่ได้อาบน้ำนะคะอาบน้ำหรือยังคะทุกคน
นี่มาปันก็ไม่หาย คันนี้คันอยู่ข้างในละคันหูที่ไรละคนลุก
อยู่ข้างในอะ ทุกที
พี่จ้า ยายหนูหน่อยที่นั่งต้องคอยนะเสาอยู่อย่างเนี้ย
มา วันนี้มาเร็วกว่าปกตินิดนึงนะคะ มาเร็วกว่าปกตินิดนึง
อาการคันกันเนี่ย
อาการสั่นนั่นไง สีมาโรชั่นเข้าค่ะ แชร์ลูกๆ
พอลูก
แชร์กันเยอะๆนะคะ ทุเรียนมาปั่นก็ไม่หาย
คันที่คันอยู่ข้างในละข้างหูที่ไรละคนลุกทุกที
ข้างใน
หากเคยรักได้หายได้จะเอา
สวัสดีนะคะพี่ต้นน้ำผู้จัดการฝ่ายขายแห่งฟอร์ดพีพีเอสอินเตอร์กรุ๊ปหรือฟอร์ดรามอินทรากม4จ้า
อยาก
ขอบคุณนะคะที่หลงกลเข้ามาดูในวันนี้นะคะ
พรุ่งนี้คงหาย
ได้นะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะกรุณากดไลค์กดแชร์ของ5ท่านนะคะ5ท่านนี้ต้องกดเป็นผู้แชร์นะจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะไล่ไปดูทีละคน5คนแรกจะได้สิ่งอยู่บนโต๊ะนี้นะคะอยู่บนโต๊ะนี้ เยี่ยมมากน่ารักทุกคน
ไม่รู้
FC เพจเราดีมากน่ารักทุกคนค่ะ
มามันก็ไม่หายคันที่คันอยู่ข้างในหู
อยู่ข้างในอีอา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 
ที่ ทุกที ได้
ใครคันหูบอกพี่นะคะเดี๋ยวพี่ช่วยเกาค่ะ
ยังมี
มาค่ะ
ตอนเด็ก
วันนี้นะคะ
สักที
ก่อนที่เข้ารายการเดี๋ยวรีวิวอันนี้นิดนึงค่ะ
ปี
ก่อนอื่นรีวิวที่จะแจกอะไรบ้างดีกว่านะคะเดี๋ยวใส่นี้ก่อนนี่แบบสวยงามเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะมันดูเกะกะไงไม่รู้ โอ้โห คันมาก <laughs> เสียงแบบว่าจ้าคันหูนี่
รู้ไปไหน
เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
คันที่คันอยู่ข้างใน ที่ใด
ก่อนเข้ารายการนะคะขออนุญาตรีวิวของรางวัลนะคะที่อยู่ตรงหน้าคุณพี่ต้นน้ำนะคะ
เอา
ในเพจของเราผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการคือบริษัทพีเพชรอินเตอร์กรุ๊ป
เป็นอย่าง
หรือฟอร์ดรามค่ะกม4ค่ะ
ที่
และส่วนหนึ่งของรางวัลนะคะผู้ที่เป็นสปอนเซอร์เราอยู่เป็นทางการนั่นก็คือขออนุญาตเบาเพลงนะจ๊ะ
นี้คงหา
บริษัทวิริยะประกันภัยผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการคิดถึงประกันภัยคิดถึงประกันภัยวิริยะเท่านั้นนะคะณวันนี้ของรางวัลอยู่ตรงหน้าหมดแล้วนะคะโชว์รูมเราเป็นโชว์รูมระดับพรีเมียมเลยนะคะซึ่งเรารับในการที่ซ่อมสีตัวถังสังเกตไหมคะพี่ยังไม่ปิดนะคะยังไม่ได้ปิดโชว์รูมรถเสียรถซ่อมอะไรมาได้หมดค่ะรับทุกกรณีค่ะ อย่างถ้ารถซ่อมสีตัวถังเราจะมีอยู่ที่ในโชว์รูมเราอยู่ด้านหลังนะคะซึ่งวิริยะประกันภัยเนี่ยเป็น connection ของเราในการที่แถมประกันภัยนะคะ พี่ชอบเพลงนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เพลงนี้ เอาเพลงนี้ก็ได้อยู่นะคะ ที่อยู่ตรงหน้าคุณพี่นะคะจะเป็นหมวกนะคะใน5ท่านนี้จะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยการคละนะจ๊ะน้องๆจ๋าไม่อยากให้เลือกเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะงงนะแล้วก็จะมีกระเป๋าใส่เครื่องสำอางแล้วก็จะมีไฟฉาย ตรึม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  ตรึมตรึม ตึงตะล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 ึง
มาเจออย่างนี้ต้องลุย
อดีตนะห่างเครื่องเก่านะคะพอท่อนฮุกปุ๊บขึ้นปั๊บเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ นี่ชอบเพลงนี้ มีคนขอมาค่ะบอกพี่ต้องเต้นเพลงนี้นะ
เธอเป็นอะไรที่ เล่นเอาตะลึง
ตรึมตรึมตรึมตึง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  ตึงตึงตึง ใช่ค่ะดิฉันจะทำให้คุณตะลึงนะคะคอนเซ็ปต์ เย้ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะคนที่อยู่ในอันดับ5คนไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่ให้โอกาสหน้านะแล้วทุกคนมีโอกาส
เธอทำให้ฉันตะลึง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 ตึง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 ตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ึง
มาค่ะมา อยากให้มาค่ะขอบคุณค่ะที่แชร์นะคะน้องๆน่ารักมาก แชร์แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าใครบ้าง เดี๋ยวจะต่อด้วยเพลงนี้นะคะ เพลงนี้ เขาบอกชุดนี้เหมือนนางเมรีค่ะ ผ้าไพอยู่ไหนคะ พระรถไม่ใช่ผ้าไพพูดผิดพระรถเมรีนะคะ ก่อนเข้ารายการนะคะขออนุญาตรีวิวค่ะปืนกระบอกฉีดน้ำเหรอคะไม่ใช่นะคะปืนนี้เป็นปืน ฆ่าเชื้อแบบ atomizer นะคะ automatic นี่เองแต่ยี่ห้อ atomizer มันดียังไงไหมคะ
ริยา
พี่ซื้อใช้ส่วนตัวนะอันนี้ก็คือพอฉีดก็จะมีอินฟราเรดเห็นไหมคะ
เนินนาน
โอ้โหอย่าฉีดใส่ตัวนะคะไม่แนะนำนะคะให้ฉีดใส่สิ่งของ ของที่เราจะแถมเนี่ยก็จะมีกลิ่น กลิ่นนี้เนี่ยอะไรวะ
รำร้องว่าโอ้
ปิดก่อน กลิ่น
ทำมา
เดตตอนนะคะผสมน้ำเดตตอนเนี่ยใส่สัก1ฝาหรือ2ฝาสลับน้ำ1กระบอกนะคะ อันนี้มูลค่าอยู่500 บาทใครอยากได้กด1ค่ะใครอยากได้กด1แต่ไม่ใช่วันนี้นะคะพี่อยากดูเรตติ้งของคนที่อยากได้ก่อนเพราะว่าในการไลฟ์สดสัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์ไหนแล้วแต่พี่จะเอามาจับรางวัลค่ะ ดีไหมคะโพสใส่รถเลย อันนี้เนี่ยพี่ใช้ส่วนตัวนะคะพี่ซื้อมาประมาณเกือบ500 บาทน่ารักมากค่ะกด1ค่ะกด1อย่าดูเรตติ้งว่าใครอยากได้คะใครอยากได้ยกมือขึ้นอันนี้ไม่ได้แจกนะคะอันนี้รีวิวให้ดูก่อนว่าเป็นของพี่นะพี่ซื้อมาใช้เองของใช้แล้วไม่อยากให้ของใช้แล้วไม่อยากให้นะคะ มันดีไงคะก็ฉีดไปค่ะฉีดไปค่ะเห็นไหมคะ ดูใกล้ๆค่ะดูใกล้ๆ ฉะนั้นนะคะการที่ซื้อรถฟอร์ดรามอินทรากม4นั่นคือหมายความว่าปลอดภัยขอบคุณมากค่ะในสัปดาห์หน้านะคะพี่จะแจก จับรางวัลนะคะไม่ใช่แจกนะจับรางวัลกับผู้ที่เข้ามาร่วมในรายการนะคะ ในคราวหน้า โอ้โหเห็นไหมคะโอ้ยใครๆก็อยากได้ดีกว่าเตาปิ้งเนาะเตาปิ้งจริงๆมีเหลือนะคะแต่ตอนนี้ให้เข้ากับสถานการณ์โควิด -19 นี่ค่ะน้ำในนี้นะคะมีส่วนผสมของเดตตอนนะคะ เต็มปริ่ม
ไม่ไหว
ถ้าทุกคนชอบกด1นะคะกด1ดูเรตติ้งกันนิดนึงว่าทุกคนอยากได้นะคะพี่จะได้ ขอสนับสนุนมาในการซื้อในร่วมรายการเรานะคะเยี่ยมกด1รัวๆนะคะฝากแชร์ด้วยจ้ะฝากแชร์ด้วยนะจะได้สนุกกันมีคนมาร่วมสนุกกันเยอะๆเนาะไม่เหงาไม่เหงา ฝากแชร์ค่ะฝากแชร์ ส่วนผสมของเดตตอนนี้นะคะเป็นประมาณ 99% ในการฆ่าเชื้อโรคนะคะน้องๆ ทุกคนต้องระวังตัวค่ะ ที่โชว์รูมฟอร์ดพีพีเอสอินเตอร์กรุ๊ปเนี่ยขอรีวิวนะคะว่าทุกคนฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกากันทุกคนแล้วนะคะ เพราะนั้นจริงๆแล้วถ้าปลอดภัยพี่ต้องใส่แมสเนาะแต่นี่เดี๋ยวกลัวเห็นหน้าไม่สวยเนาะ ใส่เลยก็ได้เอ๊ะอย่าใส่เลยเดี๋ยวเสียงไม่ชัดนะคะ นี่ ทีนี้เรามาดูรถกันค่ะเข้าแมทละ เข้ารายการละ ตอนนี้พี่อยู่หน้ารถคันหนึ่งค่ะที่เป็นสีขาวมุกนะคะทุกคนงงเอ๊ะขาวมุกคือยังไงขาวมุกคือยังไงคืออยู่ด้านหลังเนี่ยที่พี่ฉีดอยู่เนี่ย เมื่อไฟกระทบกับเขาแล้วจะเป็นวิ่งวิ่งวิ่งเหมือนตาเป็นประกายเลยนะคะนั่นคือขาวมุกคืออยู่ด้านหลังนี้ จะบอกเลยว่าเขาจัดราคาพิเศษค่ะเดิมทีนะคะมัน1,609,000ค่ะ อะไรคะพี่ มันคือราคาอยู่ที่ 1,609,000ค่ะ แต่เราจัดโปรโมชั่นนะคะพิเศษให้กับทุกคนในช่วง ที่เราเศร้าหมองหรือช่วงที่เราอยากได้รถจริงๆแล้วเราก็ช่วยทุกคนนะคะนั่นคือ จากราคา 1,609,000เราไม่ขายนะคะไม่ขายนะ แต่เราขายเพียงแค่ 1,509,000 บาทค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ 1,509,000 บาทเท่ากับว่าส่วนลด 100,000 บาทเลยทีเดียว เย้ฝากบอกเพื่อนๆกันนะจ๊ะที่กดไลค์กดแชร์เล่นร่วมสนุกกับของเพจพี่ต้นน้ำอยู่นะบอกเพื่อนๆว่าเขาลดราคาจัดหนัก ยังไม่พอนะได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย ทักแชทได้ค่ะด้านหลังของเราเนี่ยเป็นตัวท็อปนะเขาเรียกว่า Everest Titanium Plus Plus ในที่นี้นะคะจะมีหลังคา moonroof อยู่ด้านหลังบนหลังคาเราอะ จะมีหลังคา moonroof แต่ตัวเนี้ยเดิมทีเนี่ยในรุ่น Titanium Plus จะเป็นตัว1,599,000ถูกต้องไหมจ๊ะ แต่ตัวเนี้ยถ้าเราเอาขาวมุกนะคะต้องเพิ่มอีก 10,000 บาท เขาเรียกว่าสีพิเศษค่ะสีพิเศษซึ่งออกมาประมาณปลายปีที่ผ่านขอโทษค่ะ เมื่อช่วงกลางๆปีที่ผ่านมาเนาะ ราคาก็จะอยู่ที่1,609,000ทีนี้ เราก็จัดโปรโมชั่นช่วยลูกค้านั่นคือส่วนลด 100,000 บาท ใช่ค่ะ ได้ยินไม่ผิดหูดมยาดมก่อนลดอะไรเยอะขนาดนี้ลดซ่อหู เกือบ เป็นลมหงายตึงเลยนะคะลดเยอะมากบอกเลยฝากบอกเพื่อนๆด้วย เดี๋ยวที่ดูอยู่เนี่ยอย่าดูเฉยๆนะแนะนำลูกค้ามาด้วยท่านจะได้ส่วนไม่ใช่สิท่านจะได้ค่าแนะนำ 5,000 บาทเลยทีเดียว เก๋นะคะ 5,000 บาทนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ 5,000 บาทได้เลย แต่วันนี้นะคะพี่แจกจริงอยู่ตรงหน้านี้ 5 คนแรกที่กดไลค์กดแชร์ที่เข้ามาดูนะคะ 5 คนแรกที่แชร์นะหนูนะขึ้นแชร์แล้วก็จะให้เลย เดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูหลังจากไลฟ์สดนะจ๊ะ ทีนี้ทุกคนยังสงสัยใช่ไหมจ๊ะพี่ต้นน้ำขา สีขาวมุกเนี่ยมันยังไงคะ เรามีรถจอดเปรียบเทียบกันอยู่นะเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆค่ะเดี๋ยวเอาไมค์ออกก่อนแป๊บหนึ่ง เรามีรถที่จอดอยู่ใกล้เคียงกันนะคะ ที่เป็นสีขาวต่างกันขอบคุณนะคะที่เข้ามาน่ารักมาก ไปดูกันค่ะแป๊บนึงนะหนู โอเค สีขาวมุกนะคะมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะอุ้ยขอบคุณมากที่แสงมันตกกระทบพอดีมันจะวิ่งวิ่งอย่างนี้ค่ะเห็นไหมคะ มันจะวิ่งวิ่งแล้วเป็นเม็ด metallic อะค่ะนิดนึงก็เรียกถึงหนึ่งเรียกว่าขาวมุกนะคะขาวมุกแสงกระทบพอดี ฟิง มันจะเป็นแบบนี้ค่ะขาวมุกเห็นไหม ช้าๆช้าๆนะคะ มาเปรียบเทียบกับขาวธรรมดาที่อยู่ด้านนั้นนะคะ ค่ะใครอยากได้ปืนฉีดน้ำ <laughs> ไม่ใช่ปืนพ่นแอลกอฮอล์นะคะกด1นะคะพี่ดูเรตติ้งเพื่อขอเจ้านายในการซื้อนะคะ อันนี้จะเป็นขาวธรรมดาค่ะขาวธรรมดานะคะไม่ใช่ขาวมุกนะคะ ขาวธรรมดาขาวใช้ไร เห็นไหมคะ เอาแสงตกกระทบมาจะเห็นค่ะแสงตกกระทบมาจะเห็นว่าเป็นขาวธรรมดาไม่มีเม็ดวิงวิงเห็นไหมคะไม่มีเนาะโอเคใช่ค่ะ แต่วันนี้เราจะขายตัวไฮไลท์ตัวนี้ค่ะเดี๋ยวคนนึกว่ารถเก่าไม่ใช่นะคะมันเป็นรถ 2021 ปีนี้แหละแต่ว่าเราจัดพิเศษลด 100,000 บาทเย้ นี่เห็นไหมคะ วิ่ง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  ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าตัวท็อปของเขาเลยค่ะในรุ่น 4x2 ก็คือขับ2นั่นแหละขับ2นะคะขับ2พอมาที่ประตูก็มีระบบ Keyless Entry เนี่ยค่ะเห็นไหมคะเข้าไปเป็นเบาะหนังสีดำแบบสปอร์ต แล้วก็หน้าจอเห็นไหมคะ เดี๋ยวน้องๆจะเบื่อเนาะ เอาเป็นว่าพี่พูดเรื่องโปรโมชั่นแต่ที่เปิดมาเปิดปุ๊บเนี่ยจะวิ่งไอ้ตรงนี้เลย นี่คือแบบโอ้ยสวยอะปิ้งเห็นไหมคะ สวยมากเลย นี่ค่ะเราจะเห็นว่าเป็น metallic นะคะ แล้วก็มีเบาะ และที่เป็นไฮไลท์นะคะก็คือ moonroof เนี่ยค่ะแบบ panoramic แต่ตัวนี้เราไม่ได้เอากุญแจมาเปิดเนาะ ก็จะไม่เห็น ใครอยากได้ปืนฉีดละออง ฝอยในการฆ่าเชื้อนะคะกด1ค่ะสัปดาห์หน้าเราจะมีจับรางวัลนะคะสัปดาห์หน้าเราจะมีการจับรางวัล แหมไฟขึ้นแจ่มสวยจรัสจริงๆเลยเห็นไหมคะไฟนี่สวยมากเลย นี่ค่ะ ตอนนี้มีระบบ hands-free เตะฝาท้ายนะคะแต่กุญแจต้องอยู่กับตัวเรานะคะกุญแจต้องอยู่กับตัวเรา น้องโทรหาพี่ต้นน้ำใช่ไหม พี่อยู่นี่ไง ค่ะ ค่ะไลฟ์สดอยู่จ้ะ นี่ค่ะ โอเคเรียบร้อย พี่รับสายไม่ได้ค่ะ ค่ะโอเคอันนี้เป็นพับไฟฟ้านะคะพอดี CF ของไว้เขาโทรเข้ามาค่ะ อันนี้ติดไลฟ์สดอยู่นะโอเค จะพับไฟฟ้าได้ น่าใช้มากอยากเอา e-Ranger สีส้มมา turn มากๆเลยโอเค เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟฟ้านะคะ ไฟฟ้ากด จึง ปึ้ง ตัวนี้ป้องกันหนีบนะน้องนะน้องจ๋าป้องกันหนีบ มันก็จะเด้งออก นะคะเด้งออก แล้วก็สามารถ stop ลงได้ หรือว่าตรงนี้ก็ได้ถ้าจำไม่ผิดนะแต่อย่าเลยเดี๋ยวหนีบ <laughs> หนีบไม่คุ้มนะไปโรงพยาบาลนะคะโอเคค่ะ เนี่ยขาววิ่งเห็นไหมคะขาวเมทริกลดทั้ง100,000แน่แนะนำเพื่อนมาเลยแนะนำเพื่อนๆมานะคะอยากให้ได้อยากให้โดน มาต่อค่ะมาที่โต๊ะเราต่อนะคะ กลับมาที่เดิมค่ะ มาค่ะ เย้ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ในวันนี้นะคะที่ร่วมสนุกสำหรับเราในวันนี้เราจะมีในเพจของเรามีกิจกรรมดีๆมากมายในการจัดโปรโมชั่นนะคะรวมถึงของรางวัลมากมายที่มอบให้กับท่านและก็ตามยุคตามสมัยก็คือตอนนี้เราเช็คเรตติ้งแล้วทุกคนอยากได้ปืนนี้นะคะอันนี้ของส่วนตัวพี่ยังไม่แจกนะจ๊ะของส่วนตัวนี้ยังไม่แจกจริงๆมีสายคล้องด้วยนะคะไอ้พูดผิดค่ะจะมีที่คล้องสาย เราก็ไปหาซื้อหาตำเอานะคะแล้วก็มาสะพายได้สามารถที่พกพาไปได้หมดนะคะ นี่พ่นฆ่าเชื้อได้มีไฟอินฟราเรดตรงนี้นะคะ ไฟอินฟราเรดในส่วนนี้นั่นคือตัวเนี้ยใครที่ โอ้ <laughs> โหสำลักใครอยากได้นะคะให้กด1ค่ะกด1ในสัปดาห์หน้าเราจะนำมาร่วมสนุกกันนะคะ แล้วก็ตรงด้านนี้5ท่านแรกจะได้คนละ1ชิ้นนะคะโดยที่พี่จะจัดส่งรางวัลไปให้ถึงที่บ้าน ใครที่มาไม่ทันใน5คนแรกนี้ไม่ต้องเสียใจค่ะ ฝากไว้นิดนึงนะคะที่อยู่ด้านหลังคือ Everest Titanium Plus นะคะสีขาวมุกราคา 1,609,000 บาทค่ะ ราคา 1,609,000 บาทค่ะ ฉันเนี่ยแต่วันนี้เราไม่ขายนะคะเราไม่ขายเราขายเพียง 1,509,000 บาทค่ะได้ยินไม่ผิดนะคะแล้วท่านสามารถแนะนำลูกค้ามาซื้อรถได้แนะนำเพื่อนๆแนะนำพ่อและแม่พี่น้องท้องเดียวกัน คนละพี่น้องก็ไม่เป็นไรค่ะแนะนำมาก็สามารถที่จะซื้อรถคันนี้ได้ค่าแนะนำไปถึง 5,000 บาทค่ะ นั้นสมควรแก่เวลาแล้วนะคะพี่ต้นน้ำได้แก่เวลาแล้วนะคะตอนนี้ใกล้ 3:30 น.สำหรับเวลานี้พี่ต้นน้ำผู้จัดการฝ่ายขายแห่งฟอร์ดพิเวศอินเตอร์กรุ๊ปหรือฟอร์ดรามแต่กม4ต้องขอกลับลาคุณผู้ชมเข้าไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในรอบหน้า เราจะนำปืนนี้มาจับรางวัลนะจ๊ะเดี๋ยวพี่จะซื้อเตรียมไว้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอกลับลาไปก่อนพบกันใหม่ในคราวหน้านะคะ
ไปจะไปบายบ่ตี เอาไปนาที่ไปมาบ่แม่นแน่ เห็นอายมาว่าแม่นเสื้อมวนไม่ มาไปมาทุ่งนอนก็มีซ้ำ
เจอกันรอบหน้านะจ๊ะน้องๆบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากค่ะที่มาร่วมสนุก
สี
สี สี
เป็นของเลยเลยกับอง สี สี สีน้อง น้องสีเฮ็ดให้ทุกอย่างว่าแต่อายก็ เขารัก
บ๊ายบายค่ะ